ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ ADB ตัดลดการคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจของอาเซียนปีนี้ลงเหลือ 4.6% อันเนื่องมาจากสถานการณ์ทางการเมืองในไทยเมื่อต้นปี และราคาส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคในอินโดนีเซียที่ลดลง เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ADB คาดว่า GDP ของอาเซียนปีนี้จะโตที่ 5% ต่อมาในเดือนกรกฎาคม ADB ปรับลดลงเหลือ 4.7% สำหรับ GDP รายประเทศ ได้มีการปรับลดคาดการณ์ GDP ของอินโดนีเซีย ไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และสิงคโปร์ แต่ปรับเพิ่มขึ้นสำหรับมาเลเซียจาก 5.1% ไปอยู่ที่ 5.7% เนื่องจากตัวเลขส่งออกดีขึ้น สำหรับปี 2015 ADB คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจอาเซียนจะกลับมาดีขึ้นอยู่ที่ 5.3% ในภาพรวม แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่ลดลงจากการคาดการณ์ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 5.4% ด้วยเหตุผลที่ว่าประเทศเศรษฐกิจหลักของอาเซียนจะเริ่มฟื้นตัว เช่น การฟื้นตัวของไทยจะมีส่วนช่วยให้ GDP ของอาเซียนกระเตื้องขึ้น สำหรับจีน ADB ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการคาดการณ์ตัวเลข GDP แต่อย่างใด โดยคงที่ไว้ที่ราว 7.5% ในปีนี้ และ 7.4% ในปีหน้า ในขณะที่ปีที่แล้ว เศรษฐกิจจีนเติบโต 7.7% ส่วนอินเดีย ADB ยังคงตัวเลขการเติบโตไว้ที่ 5.5% ในปีนี้ และปีหน้าจะเติบโตถึง 6.5% อันเป็นผลมาจากนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจของผู้นำคนใหม่ นายนเรนทราโมดี เกตปรียาแก้วแสนเมือง ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์ รายงาน